ทำงานแล้วนะคะ
ทำงาน
โปรเจกต์
โปรเจกต์นี้ค่ะคลอดออกมาได้สำเร็จแล้ว
กว่าจะคลอดมาก็คือรกพันคอสามรอบนะครับ ก็ก็เกือบตายอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทุกคนคงรู้เนาะว่าผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ในยุคที่อย่างที่ผมบอกไปว่าหลายคนพูดว่าซีรีส์วายจะตายหรืออะไรเงี้ยคือผมได้ยินคำนี้ผม
อา อา
hurt มาก เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ตายหรอก แต่มันอาจจะมีเยอะไปหน่อย คนอาจจะรู้สึกว่ามันมันแบบ คือคนเร่งทำกันไปนิดนึงอะไรเงี้ย ส่วนเราก็เลยรู้สึกว่ามันยิ่งกดดันเราว่าจะทำยังไงให้มันดี โดยที่เป็นซีรีส์ที่ถูกเจิมอ่ะพูดตรงๆใช่ไหมครับ แล้วก็ผมก็ฝากอนาคตของน้องๆของผมไว้อะโดยเฉพาะแบบอ่ะไบเบิลเนาะ ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วแบบเขาก็พยายามเต็มที่กับทุกเรื่องมาเสมออะไรเงี้ย อยู่ดีก็ก็ต้องต้องเหมือนโปรเจกต์จะไปต่อไม่ได้เงี้ย คราวนี้ผมในฐานะของพี่ชายผมแบบอ้าวสุดเลย ถ้าไปให้สุด แล้วก็ก็ได้มาเจอคนที่ผมไว้ใจเนาะ เอามาเดบิวต์ด้วยหลายๆคน แล้วก็มันเหมือน โฟร์ minutes เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีรุ่นเจ๋งๆที่ช่วยอยู่กับรุ่นใหม่ผสมกันมันก็เลยออกมาเป็นอะไรที่ใหม่มาก
อา
แล้วก็โชคดีได้
เจ็ด
เจด คือจริงๆก็นับว่าเป็นโชคดีของทั้งคู่ เพราะว่าผมว่าเจดควรถูกค้นพบในอีกหลายๆมุมที่ผมเจอ และผมว่าเขาก็ค้นพบตัวเองเหมือนกัน
แล้วมีความมั่นใจยังไงตอนที่โปรเจกต์มันมีปัญหา เรา เราไม่พับโปรเจกต์ไป แต่เรายังเดินหน้าต่อพี่ปอ
ถ้าตอบแบบว่าไม่โลกสวยนะพี่
อืม
โหตอนนั้นก็เป๋เหมือนกัน ผมว่าพี่ก็เคยสัมภาษณ์ผมในยุคที่มันแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรับมือกับปัญหาที่ที่เราจะแก้ยังไงอ่ะมันนึกทางไม่ออกอะครับ แต่ตอนนั้นเอาความเชื่ออย่างเดียวเพราะสุดท้ายถ้าเราตั้งใจทำมันมันน่าจะมีพื้นที่ให้เราแหละ มันจะมีทางออกให้เราเสมอ ทุกวันนี้ก็เลยบอกแล้วเรียนรู้ได้มากขึ้น จิตใจนิ่งขึ้น มีความสุขกับการที่ทำตรงนี้มากขึ้น ก็เลยได้ไปเจอคุยกับใครก็ happy ไปหมดตอนนี้ครับ
ในตอนนั้นมีความคิดหนึ่งที่แบบโอเคมันอาจจะต้องพักไป
ตอนนั้นผมคิดว่าถ้าไม่ทำเอ่อ โฟร์ minutes ก็เท่ากับว่าผมก็หยุด BeOnCloud ไปเลย ตอนนั้นก็คิดว่าแบบไปใช้ชีวิตแบบเอ่อ <coughs> เที่ยวเล่นเหมือนเดิมดีไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ผมไม่อยากแบบมีความสุขแบบเห็นแก่ตัว ผมอยากสร้างความสนุกให้คนวงกว้างอยู่ดีอะไรเงี้ย มันมันติดใจซะแล้วอะครับ ก็อยากทำต่อ
เราใช้ความเชื่อ
ในตอนนั้นอะไรที่มันทำให้พี่กรณ์รู้สึกว่ามันมันต้องไปต่อ
เอ่อผมอยู่
เพราะ ต้องยอมรับว่าตอนนั้นคิวมันเยอะมาก
ใช่ครับ คือจริงๆมันถาโถมหลายเรื่องเนาะ ตอนนั้นก็
อืม
แต่ว่าคนที่โตมาด้วยกัน มันมีความผูกพันจริงๆอ่ะ คือหลายๆคนอาจจะบอกผมว่าไม่ควรทำงานแบบเป็นครอบครัว แต่ผมเชื่อว่าผมมีครอบครัวได้ แต่ต้องเล็กและเลือกหน่อย แต่เวลาทำงานต้อง professional มันก็มันก็ถึงจุดนั้นคืออ่ะต้องเริ่มจากเนี่ยบาร์เบิลรุ่นแรกๆเนาะผมหันไปมองแล้วผมจะทิ้งน้องยังไง
อืม อา
วงการมันไม่ได้ง่ายอ่ะ แล้วน้องเขาจะไปต่อยังไงนะ ผมก็อ่ะไปต่อ
ตอนนั้นเชื่อใจตัวเองมากกว่า หรือเชื่อใจคนรอบข้างเรามากกว่าในการที่จะรันโปร โปรเจกต์นี้ต่อพี่ปอ
เชื่อใจโลกใบนี้ว่าจะไม่ใจร้ายขนาดนั้นครับ
อันที่โดนหนักแค่ไหน
ผมว่าผมโดนหนักมากอะ
เออเออ
<laughs> ก็ ดีใจที่ตัวเองผ่านมันมาได้อย่างดีอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะบอกพื้นฐานครอบครัวผมมีความรักให้กันเยอะแล้วรอบตัวผมมีคนที่รักผมเยอะ แล้วน้องๆก็รักผมอ่ะผมรู้ว่า ต่อให้เกิดอะไรขึ้นความรักมันมันแข็งแรงจริงๆนะเออแล้วก็ทุกซีรีส์ทุกเรื่องมีเรื่องราวความรักอยู่ในนั้น มันก็ทำให้ผมไม่อยากแพ้อะครับ
วันที่ตัดสินใจเลือกเจดเข้ามาเรามั่นใจกับโปรเจกต์นี้ขนาดไหนว่ามันจะแข็งแรงกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
วันที่ตัดสินใจไปติดต่อเจดอะผมรู้อยู่แล้วว่าแข็งแรงแน่นอน แต่คราวนี้ตัวละครเนี้ยจะทำยังไง จะเป็นใครอะไรเงี้ยผมก็ใช้เวลาคิดเยอะ ก็ยอมรับว่าคุยกับเจดตอนแรกก็ คือเชื่อในเคมีเนาะเชื่อใน sense ตัวเอง แต่พอคุยไปเรื่อยๆตอนนั้นเจดเขายังเอาตรงๆเจดสมัยก่อนเป็นคนขี้เก๊กนิดนึงนะครับ เอาเอาอันนี้พูดตรงๆอ่ะแต่ว่าพอคุยไปเรื่อยผม
อ่ะเดี๋ยวนะว่าเดี๋ยว
คือเราเราเมาเมาด้วยกันอ่ะผมได้
อ่
อ่า
เห็นตัวตนลึกๆของเขาผมบอกว่ามึงเอาออกมาอีก
า ละลายพฤติกรรม
เจดมึงไม่ต้องเป็นพระเอกแล้วเว้ย
เออ
มึงเป็นนักแสดงที่โคตรดีแล้วข้างในมึงเท่มาก
เออ
ผมเลยบอกว่าอ่ะออกมา ซึ่งมันออกมาประมาณนึง แต่ผมก็มีความลังเลอ่ะคือ
อืม
มันก็มีเรื่องราวบางอย่างเนี่ยทำให้ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่า มันการเลือกคนเข้ามาอยู่ในสิ่งนี้มันเหมือน เราต้องผูกพันกับเขาเราต้องไปด้วยกันได้แล้วไปกับครอบครัวเราได้อะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาเกือบเปลี่ยนใจไปดอกหนึ่งแต่ก็จะมีแบบจังหวะที่ unlock ไปกินเหล้าหน้าโรงเรียนเจด แล้วมันพูดถึงเรื่องสมัยเด็ก จนผมเห็นแล้วว่าอ๋อมันเป็นเด็กที่ดีนี่หว่า แต่ว่าบ้านมันใกล้โรงเรียนไปหน่อยพี่
เออ
มันก็อาจจะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เลยรู้สึกว่า คิดถูกมากๆแล้วก็วันนี้ยิ่งเห็นด้วยการแสดงเขาความตั้งใจแล้วกันแบบเขาสนิทกันจริง
อืม
ๆ คือต้องบอกว่าผมอะไม่ใช่คนที่คุณต้องรู้สึกว่า ในชีวิตจริงคุณต้องรักกันอะมันไม่ใช่ คือผมชอบจินตนาการเหมือนกัน แต่ผมเห็นแบบผมฟินอะ
อ่า
อืม
ผมฟินตลอดเวลา เวลาไปกำกับผมแบบว้า ดีคู่นี้เหมาะ
อะไรที่ในตัวเจดที่พอรู้สึกว่ามาอยู่ในครอบครัวเราได้
จริงๆเจดอะข้างในเขาอ่อนไหวมาก แล้วก็แต่เขาชอบทำท่าแบบ กล้ามใหญ่นึกออกไหมครับ
อ่า
ปกปิดปกปิดข้างใน
เวลาเวลาให้ตอบอะไรก็จะแบบ
อืม
อ๋อครับ นึกออกไหมเขาอยู่มานานอะ
อืม
ทำยังไงใช่ไหม
อืม
เออไม่แล้วข้างในไม่ได้มั่นขนาดนั้นนะ
เออ
เออพอถึงเวลาผมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมึงชอบเดินหลังงอวะ
อืม
พี่ผมมาหลังงอแต่เด็กไม่มึงเอาใหม่คือเหมือนต้องแบบจูนกันใหม่อะครับแล้วก็เห็นแบบเห็นความน่ารักในตัวเขา
อ่า อืม
เห็นความสามารถมันบอกอยากตีกลองผมก็ให้มันตีกลองคืออ่ะมึงเอาออกมาจนวันเนี้ยผมว่าเขารักตัวเองมากขึ้น
อืม
รักตัวเองจริงๆมากขึ้นไม่ได้เป็นแบบ พระเอกอ่ะคือต้องบอกว่าหลายๆคนโตมาคำว่าพระเอกพระเอกต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วเห็นป่ะพระเอกมันมันไม่ใช่ละ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะ
ครับผม
อ่ะมาทางไบเบิลบ้างพี่บอล
ไม่เมื่อกี้ไบเบิ้ลได้ยินที่พี่พี่ปอพูดว่าแบบเขารู้สึก
เออ ค่อนข้างเป็นห่วงเรากับการทำโปรเจกต์นี้
ครับผม ก็อยาก แบบบอกขอบคุณมากเลย เพราะว่าตอนนั้น ถ้าพูดตรงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ ผมถอดใจจากโปรเจกต์นี้ไปแล้ว
อืม
แล้วเขานอกจากว่าจะต้องแบบดึงตัวเองกลับขึ้นมาเขาก็ต้องดึงผม
ครับ
กลับขึ้นมาด้วย แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเลย เพราะว่า ผมพร้อมที่จะแบบว่าผมคือผมถอดใจไปแล้ว
อ่า
เออจำคำจำคำพูดเขาได้ไหมคะว่าเอ้ยอะไรที่ที่แบบทัชใจเราจนแบบเรา
จริงๆครับผม
push up ขึ้นมาได้
คือเหมือนเขาพูดว่ามันเป็นเรื่องของเราอะ แบบไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรมันเป็นเรื่องของเรา เรา เหมือนแบบมีความรับผิดชอบกับมันอะ ว่า เราอยากที่จะนำเสนอเรื่องนี้ที่เราเชื่ออยู่แล้วว่ามันดี เพราะว่าเราเรารู้รู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วอยากให้คนดูดูจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเพราะแบบลึกๆแล้วมันก็มี passion อยู่แต่ว่าเราแค่กลัว
อืม
อืม
เขาก็เลยเหมือนแบบว่าจุด spark นั้นอะว่าแบบมันเป็นของเรานะ
อ่า
เราต้อง
อืม
รับผิดชอบกับมัน เราต้องแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าจริงใจกับมัน อีกทีหนึ่งครับ
มันมีจังหวะที่เบรก ช่วงที่มันแบบเออช่วงแบบ เป็นไงบ้าง
ใช่ครับผมคือแบบไม่ไม่รู้ว่าจะตอบแฟนคลับยังไง เพราะว่าจริง ๆ แล้ว คนที่ตัดสินใจก็ไม่ใช่ผม
อืม
แล้วผมก็อยากที่จะบอกว่า ไม่อยากที่จะทำให้แฟนคลับผิดหวัง แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกแบบ แบบอ่าไม่รู้ว่ามีอำนาจขนาดไหนที่จะแบบพูดออกไปเพื่อจะ comfort แฟนคลับอะไรเงี้ยเพื่อจะแบบปลอบใจเขา ผมก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าแบบไม่พูดดีกว่า แล้วมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบไม่ดี เพราะว่า ใจเราอะอยากออกไปออกไปปลอบใจเขาแหละว่าแบบมันมันจะไม่เป็นไรนะ แต่ว่าตัวเองก็ยังไม่เชื่อเลยว่ามันมันจะไม่เป็นไรก็เลยไม่พูด
ไม่แต่แปลแปลว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่ามีประโยคที่มันอยู่ในใจเราเราไม่ได้บอก
มีครับผมมีครับผม ตอนนั้นถ้าถ้า ย้อนกลับไปบอกแฟนคลับว่าแบบว่า ขอให้เชื่อในตัวเราต่อไปครับผม แล้วก็ทุกวันนี้ก็อยากขอบคุณแฟนคลับที่ที่เขาเชื่อโดยไม่ต้องให้เราบอกด้วยซ้ำ
อืม
ก็คือแบบว่าขอบคุณจริง ๆ ครับผม
แล้ววันที่พี่บอย เฮ้ยได้เป็น แล้ว เจดเป็นคนที่เดินมา
ผมโอเคมากเลย ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นก็เจอพี่เขาที่งานคานิว่าแล้วผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่จริง ๆ ในใจลึกๆผมอยากทำอยู่แล้ว ก็คือได้เล่นบทใหม่ ๆ ได้แบบว่าคล้ายๆแบบฉีก expectation หรือว่าอ่าความคาดหวังของคนอะไรเงี้ยครับแล้วพอได้มาเล่นกับพี่เจต เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราเราได้เล่นเป็นตัวละครที่ ที่แบบว่าเหมือนอ่าจะพูดได้ว่าเป็นคนละขั้วจากตัวละครเดิมนะครับผมเราได้เอาความ จะพูดได้ว่าเป็นความน่ารักก็ได้ หรือว่าเป็นเป็นอีกด้านหนึ่งที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เห็น แล้วมันจะได้ล้างภาพแบบตัวละครเก่าไปอะไรเงี้ยครับ
หนูไม่ได้รู้สึกไอ้นี่เนาะแบบกดดันเจอเจนเนี่ย
กดดัน กดดันสิ
เหมือนกัน
อยากตี
ใช้คำดีใช้คำ
อ่ะ
อยาก
นี้ได้
อ่ะอ่ะ
อยากตีมันเหรอ
ใช้ คำ
ไปไปไปฝั่งโน้นเลยไปฝั่งโน้นเลยฝั่งเจดเลยฝั่งเจดเลย
ยังไง
คือพอเขาบอกว่าคนที่จะต้องมาเล่นเป็น partner เรา
ครับผม
คุณเจด
เจดเออเจดเนี่ยเป็น partner ความรู้สึก
ตอนนั้นก็อยากไปคุยกับเขาก็ ตอนนั้นก็กล้าๆกลัวๆนิดนึง แต่ว่าพอพอเขาแบบเปิดใจกับเราก่อนผมรู้สึกว่าเออมันแบบไม่น่าจะมีปัญหาเลยอะไรเงี้ยครับ
ทำไมอยากมาก
ไม่เชิงน่ากลัว <laughs>
อ๋อโอเค
แต่มันบอกว่าเดี๋ยวมันมีสัมภาษณ์
ไม่คือเขาแบบก็อยู่ในวงการนานแล้วเราแบบเพิ่งแบบว่าเรื่องที่สองเองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คุณละคะ ครับครับผมขอบคุณที่ให้ผมพูดสักที
เอาเอา อ่า
ครับ อะไรนะฮะกับการมาร่วม
อ่ะ
ร่วมงานในโปรเจกต์
เอา
จริงๆก็อย่างที่บอกคือคือจริงๆเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายเลยครับอย่างที่พี่ปอนเล่าให้ฟังคือคุยกับพี่ปอนหลายรอบจริงๆแล้วก็เมาหลายรอบจริงๆครับ
หลายรอบ
คือเราเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าพี่ปอนตัดสินจากอะไรเหมือนกัน แต่ว่า ผมสัมผัสได้จากจากการคุยกับพี่ปอนสักรอบสองรอบรู้สึกว่าเขาแค่ต้องการความจริงจากเรา ว่าเราเป็นคนยังไง สุดท้ายแล้วไม่ว่าผมจะผมจะเล็งเขาว่าเขาชอบคนแบบไหนถ้าผมพยายามเปลี่ยนเขาก็ดูออกอยู่ดี
อ่ะ อ่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมก็เลยเป็นตัวเองใส่เขาไปเลย
อืมอืม
กลายกลับกลายเป็นว่าการเป็นตัวเองของเรา ทำให้เขาก็เห็นว่าเราเชื่อใจเขานะครับ แล้วก็ทำให้ เขาก็เชื่อใจเราเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นกลายเป็นการทำงานตั้งแต่วันนั้นที่เราได้รับโอกาสจาก BeOnCloud จนถึงวันนี้ เราทำงานด้วยความเชื่อใจกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะผมรู้สึกว่า เออมันมีความสุขอะ
อืม
แล้ว BeOnCloud ทำงานด้วยความสุขเป็นตัวนำครับ เพราะฉะนั้น มันมัน มันไม่เครียดอะครับ
อืม
การทำงานถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะ โหเลิกกองแบบตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เครียด
แน่ใจว่ามันไม่เครียด
มันแค่เหนื่อย
พูดไม่เต็มปากเลยอ่ะ
พูดต่อไปพูดไม่
พูดไม่เต็มปาก
ยังไง
มันแค่
เลย
มันเหนื่อยแต่มันไม่เครียด
อ่า
อ่า
แล้วเรามั่นใจว่ามันจะออกมาดี แต่ว่าแล้วก็สิ่งที่มันออกมามันก็ดีจริงๆ ก็ต้องขอบคุณพี่ปอน มากๆจริงๆครับ
ผู้กำกับกับพี่บอลกับอืมเป็นผู้หญิงด้วย
ค่ะ
การบ้านนี้ยากไหมคะสำหรับสำหรับ
อืม เอ่อ ยากค่ะ มัน มันยากเพราะว่ามันก็กดดัน คือ อ่า ถึงแม้ว่าเราจะจบกำกับมาเนาะ เราก็ทำละครเวทีมา แต่ว่าในวงการน่ะมันยากมากที่ผู้หญิงจะได้โอกาสมากำกับ เราก็รู้สึกขอบคุณปอนมาก ๆ ที่ให้โอกาสนี้ เอ่อ ตอนแรกก็ ก็ลังเล เพราะว่ารู้สึกคนมันแบกอะไรไว้เยอะมาก
อืม
เพราะเขาก็บอกว่าพี่ทำไปเลยนะ
อ่าฮะ
ผมไม่เข้าไปนะ ผมไม่ยุ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย ยกเว้น เอ็น ซี เนาะ
อ่าไม่พี่น้อง
<laughs> ใช่ ก็
เขาเชี่ยวชาญกันพี่
เอ่อเขาเชี่ยวชาญ
ก็เออ
ผมยอมรับว่าผมเชี่ยวชาญมาก
อ่า
เออแต่เรารู้สึกว่าเรารักทุกคนตรงเนี้ยที่อยู่อ่ะ
อืม
เรา เราต้องทำอ่ะ ให้ ให้เขาแบบ ไปต่อ แล้วเขามีศักยภาพ แล้วแบบทุกๆคนเลย แล้วก็พอมีเจดเข้ามา รู้สึกโชคดีมากที่ได้มีโอกาสทำงานกับนักแสดงที่วันหนึ่งเรารู้สึกว่า คือเราเคยรู้สึกว่า อ๋อ เขาเป็นดารา แล้วเขา เขามาทำงานแบบนี้ เอ๊ะ เราจะจูนกันได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เขาก็พิสูจน์ความ professional ของเขาอ่ะ มันทำให้เรามีความหวังว่า เฮ้ย นักแสดงบ้านเราเก่งจริงๆ
อ่า พี่บอลเห็นอะไรที่ตอนนั้นที่มั่นใจว่าเออเขาจะทำให้โปรเจกต์นี้แข็งแรงได้อย่างไร
จริงๆพี่หนิงทำให้ผมแข็งแรงมาตลอด
อืม
คือเขาเป็นครู แล้วเราเป็นเพื่อนกันในชีวิต คือเพื่อนเนี่ย เพราะว่าจริงๆเขาอยู่ใน KinnPorsche มาก่อนผมนะครับ เขาเป็น acting coach KinnPorsche รุ่นแรกที่มันพับไป แล้ววันที่ผมเข้าไปทำ KinnPorsche นั่นแหละ เขาคือคนที่จริงใจกับผม จนตอนที่ไปกำกับ KinnPorsche เขาก็ช่วยผมแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าคนนี้มี potential วันที่แมนสรวงอ่ะ มันคือจุดที่ผมจะพูดว่าเขาจะเขาจะไปต่อแบบนี้ได้ไหม เราจะไหวไหม คือเอาตรงต่อให้ผมจะรักขนาดไหน ผมไม่สามารถดันคนที่ไม่มีความสามารถได้ แต่ผมเห็นแล้วว่าคนนี้ทำได้ แล้ว four minutes เป็นซีรีส์ที่คุณต้องเข้าใจจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์อย่างสูง และพี่หนิงอ่ะเป็นคนที่เข้าใจมากๆเนาะมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเรื่องที่พี่หนิงอาจจะไม่ถนัดแค่เรื่องเดียวคือเรื่อง love scene ไม่เป็นไรผมถนัดมาก
อ่า
มันก็เลยลงตัวไปหมดนะครับเพราะว่าคือเขาทำให้ผมรักวงการนี้มากขึ้นด้วย
เออ
ผมผมอยากทำต่อ ผมก็เลยอยากให้เขาอะได้เป็นผู้กำกับหญิงที่วันหนึ่งผมก็อยากจะพึ่งเขาได้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้วงการมีคนแบบนี้ผมผม happy มาก
เพลงประกอบก็เป็นพี่ปานนักร้องหญิงเหมือนกันนี่เลือกด้วยตัวเองเลยไหมพี่ปอนต้องเป็นพี่ปาน
คือผมว่าผมเป็นคนชอบทำงานกับผู้หญิงด้วยจริงๆผมชอบทำงานกับทุกเพศแหละ แต่แบบคือผู้หญิงในวงการอาจจะมีตัวเลือกให้น้อยด้วยมั้งครับ แล้วพอมานั่งนึกว่าแบบเพลงที่มันจะเล่าความรู้สึกอะมันต้องเป็นคนที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกันอย่างที่เล่าบนเวทีนั่นคือเรื่องจริง ผมฟังเพลงพี่ปานผมเกือบอ้วกออกมาเหมือนโดนด่าอยู่ แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งมีมีเพลงแบบนี้แล้วพี่ปานกลับมาร้องใหม่แล้วทำให้คนที่มันทำอ่ะคนที่เป็นคนทำนะ ถูกกระซวกออกมา กับคนที่เป็นคนโดนรู้สึกว่าสะใจผมเลยพี่ปานกลับมาเถอะครับไหว้แล้ว ก็เลยไปไปนิมนต์พี่ปานกลับมาจาก จากวัดป่านะครับ มาร่วมโปรเจกต์นี้ก็ดีใจมากแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่คิดเงินสักทีคิดดูดิพี่
อ๋อจริงเหรอ
เออไม่คิดเงินไม่เคยถามเลยว่าอะไรกี่บาทจนผมแบบคนแบบนี้มัน
ถามก็ไม่บอก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งดีงามของวงการคือผมอ่ะไม่ได้ใหม่ในวงการบันเทิงนะ ผมทำคอนเสิร์ตมาสิบห้าปี ผมเจอศิลปินมาเยอะมาก แค่ผมซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง อันนี้คือหนึ่งในไม่กี่คนที่จริงใจจริงๆ แล้วผมผมอยากจะรวมคนเหล่านี้ไว้ด้วยกันนะครับ เราจะได้เดินไปอย่างสบายใจ
พี่ปานเออเพลงมันฟาดฟาดแบบนี้
เหนื่อยทีเดียวเชียว โอ้ยชี่หมดแล้วนะตอนนี้เอามาใช้เมื่อกี้หมดแล้วที่สะสมไว้ค่ะ ก็จะถามว่าอะไรเหรอ
<laughs> ก็นั้นไม่เห็นภาพพี่ปานฟาดเพลงที่ฟาดฟาดแบบนี้มานานแล้ว
อ๋อ ก็ใช่ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วไม่ได้ร้องเพลงแบบนี้มาสักเกินสิบปีขึ้นนะคะ คือไม่ได้ใช้ไม่เรียกว่าไม่ได้ใช้โหมดนี้แล้วกันโหมดเนี้ยมันถูกปิดไปละ
อืม ค่ะ
แต่ว่าพี่บันก็เคยบอกเอาไว้เว้นเคยวงเล็บเอาไว้ในสมัยก่อนว่า ถ้าใครอยากจะให้มาร้องโหมดนี้อีกอะต้อง based on
อืม
ซีรีส์หรือละครที่จะอยากร้อง ได้นะคะแต่ถ้าถ้าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่เหมือนเพลงที่จะทำให้ปอนอ้วกเมื่อสิบเพลงที่ผ่านไปเราไม่สร้างแล้วเพราะว่าเราเราทำมาจนเยอะแล้ว เนี้ยก็มาสบช่องว่าตรงว่า พี่หนิงเนี่ยโทรมาซึ่งจริงๆอ่ะเอ่อพี่ปานทำงานกับพี่หนิงมาก่อน อ่าด้วยละครเวทีซึ่งต่างคนก็ต่างไม่ได้รู้จักพี่หนิงก็ณวันนั้นก็ไม่ได้รู้จักแล้วก็เอาจริงๆก็ไม่เคยแสดงเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วแต่ว่าพี่หนิงเนี่ยก็ไม่รู้เขาเห็นอะไรในเราเราก็แบบว่าเราจะเล่นเป็นเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไปเล่นกันแล้วก็เล่นอินจังแล้วก็เราก็ได้เห็นการทำงานของของพี่หนิงก็คงไม่ต่างจากปอนคือสิ่งที่ได้รับจากพี่หนิงคือเอ่อพี่หนิงเป็นผู้กำกับที่แบบ คือต้องบอกว่าน้อยมากๆที่เราจะเจออันนี้ไม่ได้มาแบบขาอวยนะแต่นี่คือความจริงล้วนๆพี่หนิงไม่เคยเอาภาระมาให้นักแสดง
อืม
ไม่เคยเอาอารมณ์มาใส่นักแสดงพี่หนิงมีแต่คำว่าแก้ปัญหาแก้ปัญหาแก้ปัญหานะคะตั้งที่ทำงานไม่พอแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงก็ทำงานต่อด้วยกันมาด้วยธีระราชาซึ่งแต่ละโปรเจกต์ที่พี่หนิงเขาแบกเราเห็นอยู่ว่าโหผู้หญิงคนนี้นี่ เป็นคนที่ครองสติได้ดีมาก
อืม
เออแล้วแบบไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้อารมณ์ในการทำงานแต่ว่าทุกอย่างคือแก้ไปด้วยสติมากๆเลยเพราะพี่พอพี่หนิงชวนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรต้องกังขานะคะเพราะว่าความที่มันรู้มือกันอยู่
อืม
สองคือความเป็นผู้หญิงด้วยกันมันเห็นกันอยู่มันก็เหมือนกับมันอ่านอ่านพลังงานกันได้ว่าที่เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากไม่พอแล้วเขา แล้วเขาเป็นพวกแบบ เสือซ่อนเล็บอะ
อืม
ถ้าใครได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไรมาบ้างนะคะลองไปหาดูแล้วจะแล้วจะทึ่งว่าจริงๆแล้วเขามีอะไรมากกว่านั้นมากๆซึ่งซึ่งยังไม่ได้ถูกแสดงออกมา
อืม
นะคะซึ่งปานก็หวังเหมือนที่ปอนหวังเหมือนกันว่าในวันหนึ่งเราจะเห็นพี่หนิง ฉายขึ้นมาในอีกหลายๆรูปแบบนะคะเขาจะทำให้วงการนี้มีสีสันมีมิติอะไรอีกมากมายนะคะส่วนปอนเนี่ยก็ต้องขอบคุณที่นึกถึงนะขอบคุณที่ถ้าวันนั้นเธอไม่อ้วกเธออาจจะไม่ได้นึกถึงพี่
<laughs>
นะคะขอบคุณที่แบบเหมือนกับมามาปลดมาปลดมาปลดมัตตสังเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเอออ่ะอ่ะลองดูร้องก็ร้องอ่ะไม่เป็นไรเพราะพี่หนิงโทรมาเอาเลยพี่ไม่ได้ถามอะไรเลย ไม่มีคำถามอะไรทั้งสิ้นได้เลยร้องแบบไหนเอาเลยเพลงแบบไหนเอาเลยสับเลยวันนี้สำหรับวันนี้เรารู้สึกว่าเราก็ปลดล็อกตัวเองเหมือนกันว่าเราไม่ต้องไปติดใจอะไรกับมันแล้วว่าต่อให้เพลงมันจะ dark แค่ไหนนะคะต่อให้มันจะเป็นอะไรแค่ไหนมันก็เป็น just แค่ณ moment ตรงนั้นมันทำแล้วมันก็พอแล้วมันดับแล้วมันโอเคแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกพี่หนิงว่ามาเลยจะให้แรงแค่ไหนก็จะแรงได้อีกนะคะถ้าแค่นี้มันยังไม่พอก็เอามา ได้ปอน พี่รอได้
แต่ว่าถ้าแบบ
ก็ได้ค่ะไม่ติดค่ะเพราะมันก็คือโชว์เนาะมันคือโชว์โชว์หนึ่งมันก็เหมือนกับบทที่พวกเจเล่นอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันก็อยู่ในจอเนาะมันก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่ง moment หนึ่งที่แสดงความ dark side แล้วก็มันก็อยู่ที่คนฟังว่าจะเอาไปตีความในมุมไหนของปมในแต่ละคนที่มีไม่เหมือนกันบางคนฟังเพลงนี้อาจจะรู้สึกว่าน้ำตาไหลกับการบรรลุกับตัวเองก็ได้
ฉันจะเห็น แต่จะไม่ได้ข้าม
อาจจะเข้าไปในโหมดของธรรมะก็ได้ใครจะรู้อย่าไปตีความแค่ว่าโอ้โหมันทำลายล้างทำลายล้าง
ให้ตัวเอง
ถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยกำลังทุกข์อยู่ แล้วรู้สึกว่าเราอยากทำลายล้างความแค้นในใจที่กูอยากจะเป็นอิสระจากความแค้นนี้ ด้วยการทำลายล้างความแค้นนี้ด้วยตัวเองก็ได้ เพราะฉะนั้นเพลงนี้จึงมีหลายมิติมากๆ เพราะว่าคนคิดเขาคิดมาแล้วว่าแต่ละตัวละคร เขาใช้เพลงนี้
ผมผมเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับคือผมมีความรู้สึกว่าแบบ ตัวผมเองเนี่ยเคยเป็นคนที่ ถ้าเจอเรื่องใครมาทำอะไร ผมรู้สึกว่าเราพร้อมให้อภัย
อืม
ไม่เป็นไรขอให้เขาโชคดีจนมานั่งคิดว่าอ่ะแล้วตัวเราเองอะ แล้วตอนนี้เราเจ็บอยู่เราเราร้องไม่ได้เหรอ
อืม
เราโกรธไม่ได้เหรอ
อืม
อย่างนี้แปลว่าเราทรยศตัวเองอยู่ก็เลยคุยกับพี่ปานอันเนี้ยมันก็เกิดเป็นอันนี้ขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน unlock อะสุดท้ายเราไม่ได้ไปทำจริงหรอกอย่างที่บอกว่าน้ำตามันล้างตีนไม่สะอาดหรอก
อืม อืม
เออ
มันน้อยไป
แต่มันทำให้เราได้พูดออกมาใช่ไหมมันทำให้เราพูดออกมา มันระบายออกมาแล้วก็กลับมารักตัวเอง
อืม
เราจะได้ ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีก แล้วก็ไม่ไปทำกับใครแบบนี้ด้วย มันก็เลยสนุก
อืม
ประกาศตรงนี้นะครับ ใครจ้างพี่ปานไปร้องเพลงเพลงนี้ให้ร้องฟรีนะครับ
เฮ้ย
ฟรี
เอาไปเลย
อ่ะน้องๆข้างหลังบ้านสามคน
มา
สักนิดนึงครับเอามาข้างหน้ากันหน่อยลูก
เอามาข้างหน้ามาข้างหน้า ถอยไปให้เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราอ่ะได้ร่วม
แทรกไหมพี่
อ่ะแต่ละคนไปรับบทอะไรยังไงในเรื่องนี้
รับบทเป็นต้นกล้าครับผม
ครับผมเจเจครับรับบทเป็นวินครับ
อ่ะ
ครับผมรับบทเป็นกรครับ
อ่าเป็นไงบ้างกับการเข้าร่วมโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ที่แบบว่าเออกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
<laughs> พี่ปอนเนี่ยฟังหน่อยนะ
คือจริงๆในในวันที่ที่รู้ว่าตัวเองได้เล่นน่ะก็ดีใจคือต้องบอกว่าโอกาสพี่ปอนเขาเป็นคนให้โอกาสคนมากๆเพราะว่าผมก็ได้เล่นแมนสรวงไปแล้วแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เล่นโปรเจกต์นี้ด้วยซ้ำแล้วก็ในวันที่เราได้รู้ว่าได้เล่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้เต็มที่แล้วเราก็จะไม่เป็นตัวถ่วงให้คนอื่นเราพยายาม
อืม
push แล้วเขาก็เป็นคนที่ cheer up คนเก่งอ่ะ
อ่า
คือเขาเขาเป็นคนที่ทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ดีใจแล้วก็อยากทำให้มันดี
ในมุมของเราบ้าง
ครับผมก็ผมก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ยอมรับเลยว่าช่วงแรกๆคือแบบมันจูนไม่ค่อยติดแบบว่า คือต้องโดนครูหนิงโดนพี่ปอนนวดนวดนวดเยอะอยู่แบบ
พาดพิงเหรอ
ผมแบบผมเป็นคนที่แบบเวลาได้รับคำชมนะมันจะแบบผมเป็นคนชอบแบบกดดันตัวเองเงี้ยพอได้คำชมมากดดันตัวเองแบบมันต้องดีกว่าเดิมมันต้องพัฒนาตัวจนจนมันล้นนะครับจนมันแบบ ไปไม่อยู่แล้วจนจนต้องแบบ มาจูนกับตัวเองใหม่ให้มันแบบเข้าที่เข้าทางแล้วค่อยๆ ค่อยๆตั้งใจทำมันใหม่อีกทีครับ
ก็ ก็ก็ดีใจครับเพราะว่าตั้งแต่รู้ได้ได้รู้ว่าได้เล่นเนี่ยมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ได้มีชื่อเสียงมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ได้รับขอบคุณพี่ปอขอบคุณหลายๆคนที่ เลือกเราครับ
อ่ะสลับกลับมาค่ะพี่ปอนกลับมาคุณเขาบอกเขาเขาเขาได้เขา speed เวลาแล้วฝากซีรีส์เรื่องนี้
โอเคครับครับ
อ่า
ครับ
ในที่สุด
โอเคครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่อะไรยังไงพี่ปอน
ผมว่าถือว่าซีรีส์เรื่องนี้ขอให้ ให้คุณเปิดใจแล้วกันนะครับ อยากให้ลองดูและให้โอกาส วงการ บี แอล เพราะตอนนี้จริงๆที่ผ่านมาพวกเราได้พิสูจน์แล้วว่า บี แอล ไทยอ่ะ มันไปได้ถึงระดับโลกจริงๆ วันนี้ อย่าเขาเรียกว่าอะไร อย่าเพิ่งยอมแพ้เนาะอยากให้เปิดโอกาสดูแล้วเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่อยากให้คุณสนุกไปด้วยกันคือไม่ใช่แค่สนุกวิเคราะห์ไปเลย เราทำมาเพื่อโซเชียลอยู่แล้ว
อาครับ
เราพร้อมรับทุกคำวิจารณ์ทุกคำคอมเมนต์ทุกคำวิเคราะห์เรายินดีมากเราอ่านตลอด และอันเนี้ยผมว่าจะเป็นมิติของวงการบันเทิง ที่เราทำคอนเทนต์มาให้คนได้มีการตอบโต้กัน
อาถกเถียงกัน
นั่นแหละอยากอยากให้เปิดใจแล้วผมเชื่อว่า บี แอล ไทยไปได้อีกไปได้อีกเยอะ ผมยังยังอยากทำอ่ะยังไม่อยากเลิกครับฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ